สวัสดีค่ะ มาตามนัดมาตามเคยอีกละจ้า มาตามความเรียกร้องของ เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นอยากรู้ว่าแม่เก๋ใส่งบประมาณเท่าใดเนาะค่ะในการเฮ็ดคอกงัว ตอนนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็สิบ่มาบอกรายละเอียดค่ะพี่น้อง ว่าแม่เก๋ใส่งบประมาณไปเท่าใดเนาะค่ะคอกงัวแม่เก๋กว้างเท่าใดเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดนำกันเลยจ้า แรกเริ่มเดิมที่เลยเนาะค่ะที่แม่เก๋เฮ็ดคอกงัวคอกนี้เนาะค่ะตอนนั้นราคาเหล็กก็ยังบ่ทันได้แพง ตอนนั้นแม่เก๋ก็เพิ่งเฮ็ดคอกงัวผ่านมาได้สองปีกว่าๆค่ะ ราคาเหล็กก็กำลังขึ้นเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ราคาเหล็กก็สิแพงแฮงแตะต้องบ่ได้พุ่นละจ้า ตอนนั้นแม่เก๋ใส่งบประมาณในการเฮ็ดคอกงัวคอกนี้ก็เบิดอยู่ประมาณ สองแสนจ้า แพงบ่จ้ะพี่น้องสำหรับพี่น้องพี่น้องว่าแพงบ่แต่สำหรับแม่เก๋แม่เก๋ว่าแพงอยู่เด้ค่ะ แต่มันก็คุ้มเนาะค่ะเฮ็ดเทื่อเดียวก็ใช้ได้ระยะยาวไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์หรือว่าโครงสร้างของเราใช้เป็นเหล็กทั้งเบิดเลยค่ะพี่น้อง ราคามันก็สิสูงแน่เนาะค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นไม้มันก็สิราคาก็สิบ่ได้แพงปานใดเนาะค่ะไม้กับเหล็กเนาะค่ะพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเอาเนาะค่ะ ถ้าสิเฮ็ดคอกงัวก็ต้องศึกษาไว้หลายๆก่อนเนาะค่ะก่อนที่เราสิใช้ทุนในการเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ความยาวของคอกงัวเนาะค่ะ ระหว่างรางอาหารด้านหน้านี้เนาะค่ะก็สิยาวอยู่ยี่สิบเมตรจ้า ส่วนความกว้างของห้องแต่ละห้องก็สิอยู่ประมาณสี่เมตรจ้าก็สิมีอยู่ห้าห้องเนาะค่ะก็กันไว้ให้งัวเพื่อที่ว่างัวแม่ลูกหรือว่างัวท้องก็จะต้องแยกออกมาต่างหาก แต่แม่เก๋บ่ได้เชื่อมเนาะค่ะบ่ได้ให้เพิ่นออกไว้เนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดให้มันเป็นอ่าคงทนถาวรปานนั้นเนาะค่ะแม่เก๋ก็ใส่เหล็กแล้วก็มัดเสือกไว้เนาะค่ะเพื่อที่ว่ากันไว้บ่ให้เพิ่นข้ามมาหากันซื่อๆค่ะพี่น้อง เพื่อว่าในอนาคตเราอยากสิปล่อยให้มันโล่งก็คือปล่อยได้เลยจ้า ด้านในนั่นก็คือใส่เป็นเสาไม้นั่นล่ะจ้าเสาไม้เพื่อที่ว่าเราอ่าอยากปล่อยให้เป็นห้องโล่งๆเราก็สามารถรื้อไม้ออกได้เลยเนาะค่ะ ส่วนพื้นเนาะค่ะพี่น้องอาจสิมองบ่เห็นเพราะว่าขี้งัวทับไปเบิดแล้วเนาะค่ะบ่แม่นหยังเด้ค่ะแม่เก๋ก็ได้ลาดพื้นปูนไว้เนาะค่ะลาดพื้นปูนไว้ครึ่งหนึ่งระหว่างเสาเสาเหล็กนั่นล่ะจ้าก็คือลาดพื้นปูนไว้ส่ำนั้นเนาะค่ะส่วนด้านหลังนั้นก็คือเป็นขี้ดินปล่อยโล่งไปเลยเนาะค่ะเวลาเพิ่นไปนอนเพิ่นก็สิได้ไปนอนได้ส่วนด้านหน้าที่งัวกำลังยืนกินอาหารแม่เก๋ก็ได้ลาดพื้นปูนไว้แต่แม่เก๋สิบ่ได้เอาขี้งัวออกให้เบิดเนาะค่ะเพราะว่าย้านงัวมื่นจ้าแม่เก๋ก็เลยบ่ได้เอาออกก็คือเลาะให้เพิ่นได้เหยียบแน่เนาะค่ะบ่แม่นว่าเอาออกทั้งเบิดแม่เก๋เคยเอาออกแล้วทีนี้งัวเพิ่นมันมื่นแหมค่ะพี่น้องงัวมื่นมื่นล้มเลยแม่เก๋ก็เลยตัดปัญหาว่าบ่ให้เอาออกเบิดเนาะค่ะก็เอาออกแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับขี้งัว ด้านหลังที่พี่น้องได้เห็นอยู่นั่นเนาะค่ะแม่เก๋ก็สิใส่เป็นไม้ยูคาเฮ็ดเป็นหลังคาเนาะค่ะแล้วก็สิเฮ็ดเป็นเสานั่นก็สิใส่เป็นเสาไม้เนาะค่ะก็สิใส่ค้ำยันเป็นไม้ยูคาที่ต่อเติมขึ้นมาเพิ่มเติมเนาะค่ะเพราะว่าแม่เก๋ก็ใส่งบประมาณในการต่อเติมด้านหลังอยู่นั่นก็ สี่หมื่น กว่าบาทพุ่นล่ะค่ะเห็นว่าใส่ไม้เด้นี่ค่ะก็ยังว่าแพงอยู่ซุมื้อนี้ไม้ยูคาก็ราคาก็แพงแน่เนาะค่ะถ้าเฮาบ่มีไม้เป็นของเจ้าของแล้วมีแต่ซื้ออย่างเดียวแบบแม่เก๋แบบนี้ก็แพงแน่อยู่นั่นล่ะค่ะ อันด้านบนเนาะค่ะนี่ค่ะด้านหน้านี่ก็กว้างสองเมตรจ้าก็ใส่สันไทยมุงคือกันเนาะค่ะแต่อ่าโครงสร้างด้านบนหลังคานี่ก็ใส่เป็นเหล็กต่อออกมาคือเก่านั่นล่ะจ้า นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆเนาะค่ะสำหรับคอกงัวแม่เก๋เพราะว่าตอนที่ก่อสร้างหรือว่าก่อนที่ตอนที่เพิ่นเฮ็ดคอกงัวเนาะค่ะแม่เก๋ก็มีหน้าที่ซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวจ้าตามคำสั่งของอ่าพ่อบ้านเนาะค่ะเพราะว่าพ่อบ้านเป็นคนออกแบบจ้ะพี่น้องบ่แม่นแม่เก๋เด้ค่ะพ่อบ้านเป็นคนออกแบบให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะก็สิได้ออกมาประมาณนี้ล่ะจ้า สำหรับการเฮ็ดคอกงัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องศึกษาไว้เนาะค่ะว่าเฮาสิใช้งบประมาณเท่าใดเฮาสิใช้เป็นอิหยังเนาะค่ะสิใช้เป็นไม้หรือสิใช้เป็นเหล็กเนาะค่ะตอนนั้นน่ะก็คือคิดอยากได้แต่คอกงัวที่ให้มันได้มาตรฐานขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพื่อที่ว่าบ่ให้งัวโดดออกจากคอกได้ไหมคะ ขนาดคอกงัวของแม่เก๋ยี่สิบเมตรนี่เนาะค่ะก็สามารถจูงัวได้อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบตัวหรือว่าห้าสิบก็น่าจะได้อยู่เด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็กว้างแฮงเนาะค่ะถ้าแม่นว่าเฮาปล่อยคอกโละใส่กันเบิดเลยเนาะค่ะบ่ต้องไปกั้นแบบนั้นเนาะค่ะงัวก็สิอยู่ได้หลายตัวแน่เนาะค่ะ การเฮ็ดคอกงัวเนาะค่ะเฮาก็รู้ต้องรู้นำเด้ค่ะว่าทิศทางลมไปทางใดเนาะค่ะเพื่อที่ว่างัวเฮาจะบ่ต้องล้อมผาด่างไว้เพื่อที่ว่าบ่ต้องกันแมงกันยุงหยังเนาะค่ะเพราะว่ามันก็สิมีลมพัดอยู่ตลอดคอกก็สิแห้งยุงก็สิบ่มีเนาะค่ะเฮาก็ต้องอ่านทิศทางลม ของคอกงัวเฮาให้ได้เนาะค่ะก่อนที่สิเฮ็ด เป็นจั่งใดแน่จ้าได้ฟังรายละเอียดคร่าวๆที่แม่เก๋เว้าสู่ฟังแล้วเป็นจั่งใดแน่เป็นตาพอเฮ็ดได้บ่เนาะค่ะก็เฮ็ดตามงบนั่นล่ะค่ะพี่น้องเฮาบ่มีงบหลายเฮาก็ใช้ไม้ไปเนาะค่ะเอ่อเอาที่ทุกคนสะดวกเลยเนาะค่ะแต่ก็เอาไปศึกษาเบิ่งเนาะค่ะว่าแต่ละคอกเพิ่นใช้งบประมาณเท่าใดเนาะค่ะแต่ส่วนของแม่เก๋ก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็ได้เอารายละเอียดคร่าวๆมาบอกพี่บอกน้องแล้วเนาะค่ะว่าแม่เก๋ใช้งบจักบาทในการเฮ็ดคอกงัวสำหรับมื้อนี้แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋นำแน่เด้อจ้าอยากฮู้อิหยังอยากสอบถามอิหยังกะเม่นมาได้ใต้คอมเมนต์ใต้แต่ละคลิปได้เด้อจ้าแม่เก๋อันใดตอบได้แม่เก๋ก็พร้อมที่สิตอบให้นั่นล่ะจ้าบ่กักหยังไว้ทั้งนั้นเลยค่ะแนะนำประสบการณ์การเลี้ยงงัวกันได้เนาะค่ะพี่น้องว่าพี่น้องเลี้ยงไปแบบใดส่วนแม่เก๋ก็เลี้ยงแบบนี้ล่ะค่ะทุกๆมื้อแม่เก๋ก็สิลงคลิปให้พี่น้องได้เห็นอยู่ตลอดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ